สวัสดีครับ ผมทนายความ Ronnarong Kawpech นะครับ วันนี้วันที่ สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ วันนี้ครับมีประเด็นตัวหนึ่งครับ ผมคิดว่าน่าสนใจเหมือนกันนะฮะ ที่ เราน่าจะลองนั่งคุยกันดูนะครับ พอดีผมเห็นร่างกฎหมายฉบับหนึ่งครับ เกี่ยวกับเรื่องของการ พูดถึงการที่ให้ผู้ชายกับผู้ชาย ผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยสามารถจดทะเบียนสมรสกันได้นะครับ หรือถ้าเอาง่ายๆก็คือเป็นกฎหมายที่ดูแลเกี่ยวกับพวกเกย์ทอมดี้ อะไรพวกนี้นะครับ ที่ให้แต่งงานกันได้แบบในที่ประเทศอเมริกานะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมต้องมีการออกกฎหมายฉบับนี้ หรือมันยังไม่ได้ออกนะ เป็นแค่ร่างกฎหมาย คือเสนอมาหลายรัฐบาลแล้วแต่ว่ามันยังไม่ผ่านสักทีนะครับ คือมันมีประเด็นอย่างนี้ฮะที่ ที่ต่างประเทศเขาถึงต้องมีการออกกฎหมายฉบับลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะครับ ก็คืออย่างแรกเลยครับ ก็คือ ปัญหาของคู่ชีวิตที่เป็นผู้ชายกับผู้ชายหรือผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันเนี่ย พออีกฝ่ายนึงเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะครับ มรดกเนี่ยมันไม่ได้ตกทอดกับคู่ชีวิตที่อยู่มาด้วยกัน แต่ว่าไปตกทอดตามกฎหมายมรดก ของประเทศไทยก็คือตกให้ลูกในเมื่อชายกับชายแต่งงานกันเนี่ยมันไม่มีลูกเนี่ยเพราะงั้นมันก็ถือว่าต้องเอาให้พ่อแม่ ถ้าพ่อแม่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยก็ไปให้ญาติพี่น้องของฝ่ายชาย ถ้า ฝ่ายชาย ฝ่ายชายด้วยกันทั้งคู่นะชายที่เสียชีวิตเนี่ยเขาไม่มีพี่น้องเนี่ยก็ตกทอดต่อให้ ลุงป้าน้าอานะครับ คือไล่ลำดับตามกฎหมายมรดกแทนที่มันจะตกทอดให้กับตัว คู่ชีวิตไปเลยนะครับ คือถ้าเป็นผู้ชายกับผู้หญิงแต่งงานกันเนี่ยแล้วฝ่ายชาย เสียชีวิตเนี่ย
ที่ไหนเหรอ
ฝ่ายชายเสียชีวิตเนี่ยฝ่าย หญิงเนี่ยก็จะได้รับมรดกจากฝ่ายชายนะครับ ในกรณีที่ มีการจดทะเบียนสมรสกันตามกฎหมายนะครับ ต่างกันไหมฮะ เห็นไหมพอถ้าเป็นผู้ชายกับผู้ชายจดทะเบียนสมรสกัน เอาเป็นว่าถ้าเออผมยกตรงนี้อาจจะงงนะ เพราะว่ามันมันมีหลากหลายประเด็นมากเลย ถ้าหยิบตรงนี้มาตรงนู้นก็มีโผล่มาเรื่อยๆ ผมอยากลองเอาประเด็นหลักๆชัดๆเลยนะฮะ ก็คือ ผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยอยู่กินด้วยกันจดทะเบียนสมรสกันเนี่ย ทรัพย์สินเวลาได้มาอะไรเนี่ยมันก็เข้าหลักกฎหมายสินสมรสมันก็แบ่งกันคนละครึ่งชัดเจนตามกฎหมาย แต่ถ้าผู้ชายกับผู้ชายหรือผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยอยู่กินด้วยกันจดทะเบียนสมรสกันไม่ได้ ของที่ได้มาเนี่ยก็ต้องไปพิสูจน์ในศาลเขาว่าได้มาด้วยกันจริงหรือเปล่า คือกฎหมายถ้าเป็นกฎหมายสินสมรสเนี่ยกฎหมายเขียนไว้ว่าเป็นสินสมรส ไม่ต้องมาพิสูจน์เยอะ แต่ถ้าเป็นกฎหมายหุ้นส่วนชีวิตเนี่ย ต้องไปพิสูจน์ครับว่าของแต่ละชิ้นเนี่ยได้มายังไง เพราะว่าจะต้องไปแย่งกับ ทายาทที่มีสิทธิ์รับมรดกของผู้เสียชีวิตด้วย ซึ่งมันมันคงไม่มีความสุขนะฮะ เรื่องการแย่งมรดกกัน ตอนนี้ฮะในประเทศไทยกฎหมายที่มันดูแลเรื่องพวกนี้ได้นะครับ ถ้า เป็นเรื่องมรดกนะสำหรับกรณีชายกับชายหญิงกับหญิงเนี่ย ก็ทำพินัยกรรมทิ้งไว้ต่างคนต่างทำพินัยกรรมทิ้งไว้ว่าจะให้แบ่งทรัพย์สินกันยังไงอ่าอันนี้ก็แก้ปัญหาได้ แก้ปัญหาได้อย่างหนึ่งแล้วฮะแก้ได้ตรงๆด้วยแล้วก็เร็วไม่ต้องไปรอกฎหมาย เอาละมาดูต่อ เอ่อนอกจากมรดกแล้วเนี่ยยังมีปัญหาเรื่องของสิทธิ์ในการ เข้าไป เยี่ยมผู้ป่วยหรือว่าตัดสินใจแทนผู้ป่วยในกรณีที่ผู้ป่วยไม่สามารถตัดสินใจเองได้ เรื่องนี้ก็สำคัญนะผมนั่งฟังวันนั้นออกในรายการของคมชัดลึกเมื่อเมื่อหลายเดือนก่อนนะฮะที่เขาพูดกันเรื่องสิทธิ ของผู้ชายกับผู้ชายผู้หญิงกับผู้หญิงในการเข้าถึงการรักษาในบางอย่าง อย่างเช่นว่าถ้าเกิด แฟนของตัวเองเนี่ยหรือคู่ชีวิตตัวเองกำลังจะเสียชีวิตเนี่ยแต่ว่าตัวเองเนี่ยตามกฎหมายประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะ เข้าไปพบได้เพราะว่าเขาเขียนว่าต้องเป็นญาติ ตัวเองไม่ได้เป็นญาติกับเขาก็เลยเข้าไปพบตามกฎหมายไม่ได้ซึ่งอันนี้ผมว่ามันก็น่าจะมีการแก้กฎหมายอย่างเงี้ยออกออกไปนะครับ ให้มันเปิดสิทธิ์ให้มากกว่านี้เพราะว่าผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนะ แล้วก็กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องบุตร คือ ชายกับชายหญิงกับหญิงเนี่ยโดยสรีระเนี่ยมันมีลูกด้วยกันไม่ได้หรอกแต่ถ้ามันมีขึ้นมาไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตามเนี่ยจะด้วยวิธีเอ่อ ผมก็ไม่รู้ทางแพทย์นะว่าเขาจะใช้คำว่ายังไง แต่ถ้ามันมีขึ้นมาแล้วไม่ว่าจะเป็นลูกบุญธรรมหรือว่ายังไงเนี่ย อันเนี้ยครับบุตรบุญธรรมเนี่ย มันจดได้ ไม่จำกัดนะคือถ้าผู้ชายกับผู้ชายผู้หญิงกับผู้หญิงเนี่ยต้องการจะมีลูกก็ไปรับบุตรมาคนหนึ่งแล้วก็ต่างคนต่างก็ไปจดทะเบียนเป็นบุตรบุญธรรมด้วยกันทั้งคู่ก็สามารถแก้ปัญหานี้ได้ครับก็ไม่ยากอะไร แต่ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเนี่ยพ่อแม่ที่แท้จริงเขาต้องการจะเอาลูกไปเลี้ยงเนี่ยเขาก็สามารถเอากลับไปได้ มันก็บางทีมันก็อืมมันก็มันมันก็ยังไม่ครอบคลุมแต่มันก็ใช้บังคับตามกฎหมายได้ระดับหนึ่งนะครับ ยังไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่เรื่องเท่ากับเรื่องการแบ่งทรัพย์สินอะไรพวกนี้นะครับ คือผมเพิ่งทราบเหมือนกันนะว่าในอเมริกาเนี่ยมีกฎหมายมรดก ภาษีมรดก ในประเทศไทยไม่มีกฎหมายฉบับนี้ครับก็เลยไม่ทราบว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาจำเป็นต้องมีกฎหมาย การจดทะเบียนสมรส ที่เป็นผู้ชายกับผู้ชายหรือผู้หญิงกับผู้หญิงขึ้นมาโดยตรงเพื่อ ขอข้อยกเว้นในการไม่ต้องจ่ายภาษีมรดก จริงๆผมว่าในในทางกฎหมายเนี่ยในประเทศไทยมันก็หาช่องว่างแก้ไขได้หมดนะ จะบอกว่ามันไม่ต้องแก้กฎหมาย เลยมันก็มันก็คงไม่ไม่ได้เพราะว่ามันมีบางช่องที่มันแก้ด้วยกฎหมายไม่ได้จริงๆเอ๊ะตอนนี้ผมก็เจอปัญหาที่ที่มีดูในข่าวก็น่าจะมีอยู่ประมาณเท่านี้มั้งครับ ซึ่งจริงๆกฎหมายพวกนี้มันก็ปรับใช้นิดๆหน่อยๆก็ก็สามารถแก้ไขได้แล้วนะฮะ ยังไงถ้าเกิดใครสงสัยเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายที่มันจะออกมาเพื่อดูแล ผู้ชายกับผู้ชายผู้หญิงกับผู้หญิง หรือว่าการสมรสที่เกิดจากคนเพศเดียวกันเนี่ย ก็ลองโทรมาปรึกษาดูแล้วกันว่ามันมีช่องทางไหนบ้าง เดี๋ยวก็จะพยายามช่วยค้นให้นะครับ ก็โทรเข้ามาหาทนายรณรงค์นะฮะ ศูนย์ แปด หก แปด เก้า สอง สี่ สี่ ศูนย์ เก้า นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ